สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้อยู่กับบ่าวเวียด สปปลาวพี่น้อง นี่พี่น้องหากท่านใดสนใจอยากได้เขาควายเนาะ ซึ่งมีอายุมากก็หลายปีเติบควายตัวนี้ก็ได้เพิ่นสะสมเก็บไว้ หากท่านใดสนใจประมูลราคามาเด้อพี่น้องเด้อหากท่านใดบ่สนใจ ก็เลื่อนผ่านเนาะอืมสำหรับคนที่อยากได้คนที่มัก สะสมของเก่าหรือว่า มักเขาควายเป็นว่าเขาสัตว์ เอาไปไว้โซ่หน้าฮ้านหรือว่าอยู่บ้านเนาะ หากผู้ใดอยากได้ก็ประมูลราคามาเด้อถือว่ามีคนให้ราคาแล้ว แต่อยากถามว่าหลายคน ให้ราคาส่ำใด ถึงจะพอใจขายได้เนาะ นี่ถือว่า ทางไอ้น้องเวียดนามเราก็เพิ่นก็มาให้ราคาแล้ว แต่ยังบ่ทันอยากขาย อยากรู้จัก ว่าแต่ละคนให้ราคาเท่าใดสำหรับคนที่อยากได้เด้อ คนที่บ่อยากได้ก็ขออนุญาตเลื่อนผ่าน ถ้าผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาแล้วก็ ทักแชทหรือว่า มีเบอร์โทรให้ตามหลังเด้อ เดี๋ยวบ่าวเวียดสิพาเข้ามาเบิ่งซึ่งว่ามีเป็นของ ของอ้ายบ่าวเวียดเนาะ อืม อันนี้เพิ่นคือเพิ่นอยากขาย เดี๋ยวสิปิ้นให้รอบๆให้เบิ่งงามๆเนาะ โอ้ อันนี้คือด้านหลังเนาะ ด้านหลังเด้อนี่เด้อ นี่หรือว่าถ้าสนใจก็ มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งแล้วก็มาต่อรองกับเพิ่นได้ โอ้เบิ่งไปก็แปลกประหลาดถือว่าสำหรับคน มักเอาไว้โชว์อยู่หน้าร้านหน้าบ้านนี่ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเนาะ สำหรับข้อยว่านะ อ่ะก็ถือว่าส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์